สวัสดีพี่น้องยายเกณฑ์พาส้มสวน ย่างรอเห็ดปวกบ่มีดอก ปลูกไว้ได้ปี กว่านี่แหละพี่น้อง น้ำต้นหยอดไว้น้ำต้นอย่างหน้าแต่ว่าบ่ทันได้ออก ยายกินก็เลยย่างมาเบิงก่อหน่อไม้มื้อนั้นน้องเก๋เอา สี่หาหนอ มื้อนี้ก็มีอีกบักหลายหนอคือเหี่ยวได้ไว้แท้พี่น้องพุ่นนะ หักหน่อไม้ไปแกงก่อนนะ หักหน่อไม้ไปแกงก่อนนะพี่น้องพุ่น คือเหี่ยวไว้แท้ว่า สองมื้อสามมื้อหนึ่งเผือบ่ได้ตัวนี้เหี่ยวสิเหี่ยวก่อนตัวนี้ แต่พ่องมาตัดต้นไว้ เพิ่นบ่ให้แพร่มันเลยออกดีพี่น้องหน่อไม้เลี้ยงมีของก่อกินอยู่เบิดปี พุ่นน่ะ มื้อนี้ก็ได้หลายหน่ออยู่ หั่นน่ะ กินอยู่เบิดปีออกแต่โดนแล้วแกงหลายเที่ยแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้นำกันเด้อมื้อแลง